นะครับ กินเหยื่อครับ นี่คือจะเป็นสมมตินี่เป็นเหยื่อนะครับเนาะ พอนกมาถึงปุ๊บมันจะมากินเหยื่อตรงนี้ครับ แตะ ดึงเหยื่อปุ๊บมันก็ลั่นแบบนี้เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ว่าจะปิด เอ่อจะมี เอ่อนกถือเฮาบ่เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึงครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมสิพามาเฮ็ดกับดักนกเด้อครับ นี่ครับ นะครับกับดักนกครับแบบโบราณครับกับดัก กับดักนกแบบโบราณครับ นี่ครับ อุปกรณ์นั่นก็คือไม้ไผ่แหละครับผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับอันดับแรก เจาะหูครับ หนึ่ง สองสามนี่ครับ นี่จะเป็นตัวที่เฮ็ดให้เป็นเหมือนสปริงครับ ที่จะดีดนะครับเนาะ ที่ประกอบห้องกับเราไม่เป็นลักษณะนี้แล้วครับเป็นโค้งลักษณะนี้ครับ นะ เป็นแห้วถุงสมัยโบราณเนาะครับที่ผมทักไว้แล้วครับยังไม่เสร็จครับ นี่ครับ มาลักษณะนี้เขาก็ เอาด่างเขาเลยครับ การทักด่างเขาครับ ทักมันเป็นลักษณะนี้ครับเป็นตรงเนาะครับ นะครับวิธีห้อยด่างครับ ห้อยเข้าไปลักษณะนี้ครับ นะครับ ห้อยเข้าไปเลยครับให้มันจดกันเหมือนคือจังฟังนี่ครับแล้วก็มีเสือกมัดแบบนี้ครับ นะครับ เป็นแห้วถุงสมัยโบราณเนาะคนละครับใส่นกใส่ นกทุกชนิดแหละครับ นิดฮอดพวกไอ้ เหลวเนาะครับหรือเหยี่ยว นะครับมันจะแบบใส่เหยื่อครับครับ นะครับเวลาเราถักเสร็จ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นถุงครับ แนวแบบสมัยโบราณครับที่เพิ่นใส่ ใส่ใส่นกนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมามัดตรงนี้ครับเมื่อเราถักมาจดกันแบบนี้ เราก็สิ มัดตรงนี้นะครับ หกกาเว้าครับ นี่ครับ มัดวิธีใดก็ได้ครับขอให้มันอยู่ครับ มัดนะครับ มัดนี้เป็นลักษณะ นี่ครับ เพื่อเราจะ นำมาเข้าในร่องตัวนี้ครับ ร่องตัวนี้ นี่ครับ จะเข้าในร่องตัวนี้ เดี๋ยวผมจะประกอบเบื้องอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับวิธีเข้าครับ เราจะนำมาเข้าครับตัวนี้นะครับ มัดสองตัวนี้แล้วก็ติดลักษณะนี้ครับ แล้วก็ โค้ง โค้งมานี่เลยครับ เพื่อจะให้มัน อุ้ย หลุดแล้วครับ นะครับ บักตรงนี้นิดนึงครับ เพื่อจะเราจะได้ล็อกเสือกครับ มัดเลยครับ มัดให้อยู่ครับ พอใส่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เราก็มามัดเสือกครับ มัดเสือกที่ตรงนี้ครับ ผมมัดไปแล้วครับ มัดให้สอดไขว้กันนะครับ นี่ครับ สอดไขว้ ไขว้ตรงนี้ครับ คือเราจะมัด นี่ครับ มัดตรงนี้ แต่ว่าสอดเสือกมาทางนี้ครับ มัดใส่ตรงขั้นนี้นะครับ โค้งลงมาครับ มัดปุ๊บครับ มัดให้อยู่เลยครับ ปึ๊บ ก็ดึง หางนี่ที่นี่ครับ หางนี้ก็สอดไขว้เหมือนกันครับ สอด หางนี้ มามัดตรงนี้ครับ การมัดครับ นี่ครับ เวลาผูกเสร็จครับ เสือกตัวนี้จะลงขางนี่ ตัวนี้ก็ดีขัดกันนะครับ เวลาไอ้ดีดเนาะครับ มันก็ดีดฮุบกันไว้แบบนี้ครับ ลักษณะจะอยู่ลักษณะนี้ครับ นกจะออกบ่ได้ครับ กับดักสมัยโบราณเนาะครับ ที่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ แห้วถุง เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นเอื้อนครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเอื้อนแห้วถุง สมัยโบราณครับ นี่ครับ จะมีตัวไล่ ตรงนี้ครับ สำหรับมัด เดี๋ยวผมสิหางให้เบิ้งครับ ลองขึ้นขึ้นให้เบิ้ง ว่าสิใส่วิธีใดเนาะครับ มันจะมีเหยื่อพร้อมครับ ครับ แห้วสมัย โบราณครับ โบราณ เก่าอีหลีครับ แต่พอแต่แม่พุ่นแหละครับพาเฮ็ดมา เดี๋ยวลองเบิ่งครับ แต่ว่ายังใส่ได้ผล ถึงปัจจุบันนี้แหละครับ เบิ่งวิธีใส่ครับ นี่ครับ ที่ใส่เรา ดึงตรงนี้ลงมาครับ คัดตรงนี้ครับ เอ่อ ที่ถ้าผู้บ่เข้าใจก็สิใส่ยากพอสมควรครับ มาเป็นลักษณะนี้เนาะครับ นี่ครับสมมติตัวนี้เป็นเหยื่อครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ เป็นเหยื่อครับ นี่คือจะเป็นสมมตินี่เป็นเหยื่อนะครับเนาะ พอนกมาถึงปุ๊บมันจะมากินเหยื่อตรงนี้ครับ แตะ ดึงเหยื่อปุ๊บมันก็ลั่นแบบนี้เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ว่าจะเป็น เอ่อจะมี เอ่อนกถึงเฮาบ่เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกเทื่อนึง